สวัสดีครับ นี่ก็คืองานอีกชิ้นหนึ่งที่ นำงานที่ออกไปแล้วมาขยายเป็น สามพัน วัตต์ นั่นก็คือที่ออกไปแล้วนั้นเป็น Inverter ที่ไม่ต้องใช้ ทรานส์ฟอร์เมอร์หรือไม่ต้องใช้หม้อแปลงขนาด หนึ่งพัน วัตต์ มาขยายเป็น สามพัน วัตต์ โดยใช้หลักการเดียวกัน เพียงแต่เพิ่ม MOSFET จาก หนึ่ง ตัวเป็น สาม ตัว หรือว่าข้างละ สาม ตัว ซึ่งเดิมนั้นข้างละ หนึ่ง ตัวนะครับ เป็น P-type ข้างละ หนึ่ง ตัว แล้วก็ทำงานร่วมกันกับ N-type ข้างละ หนึ่ง ตัวนะครับ มาเพิ่ม MOSFET เป็นข้างละ สาม ตัว ส่วน N-type นั้นใช้เพียงตัวเดียวนะครับ ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมต่อให้ครบลูปหรือครบวงจรนั่นเอง โดยหลักการแล้วใช้หลักการเดียวกันนะครับ เป็นอย่างไรนั้นไปดูภายในคลิปด้วยกันนะครับ
ได้มีผู้ให้นิยามคำจำกัดความเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์อย่างน่าสนใจว่า พลังงานแสงอาทิตย์เป็นมิตรกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นทรัพยากรพลังงานที่ไม่มีวันหมด และไม่ว่าท่านอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ สามารถผลิตไฟใช้เองโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินให้กับใคร
ครับ โดยหลักการแล้วสำหรับผมนั้นก็จะนำเสนอข้อมูลอย่างครบถ้วนอันดับแรกนั้นก็คือ อาออกแบบของวงจรก่อนนะครับ วงจรดังกล่าวนี้ก็ไม่ได้ออกแบบขึ้นมาเอง ก็นำวงจรของวิศวกรที่เขาประสบความสำเร็จในการนำไป ผลิตเป็น Product แล้วนะครับ มาทำอีกทีหนึ่ง แทนที่ผมจะนำวงจรสำเร็จรูปที่เขาออกแบบไว้แล้วมา ดำเนินการ แต่ผมมาออกแบบใหม่ คือมาเขียนใหม่นั่นเอง ให้เป็นเนื้องานของตนเองนะครับ เป็นการนำเสนอที่สบายใจและอิสระไม่ติดลิขสิทธิ์ใดๆกับใครทั้งสิ้นนะครับ การนำความรู้จากการเขียนมาเล่าต่อนั้นไม่มีปัญหาในเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ดังนั้นการเขียนแบบหรือออกแบบวงจรนี้ก็คือนำมาเขียนเป็นวงจรใหม่นั่นเอง ให้มองและเข้าใจง่ายนะครับ และขณะเดียวกันเมื่อเขียนเป็นวงจรแล้วผมก็จะไวริ่งแต่ละเส้นแต่ละลายก่อน เริ่มตั้งแต่สายไฟก่อน แล้วก็สายของ drain แล้วก็สายของพัลสัญญาณสีเขียวสีฟ้า และสายของ ground ground ตามลำดับนะครับ และนำเสนอในรูปแบบของตัวอุปกรณ์จริงๆ แล้วก็ wiring แล้วก็นำอุปกรณ์ MOSFET มาวางบน แผ่นระบายความร้อน ให้ครบในสามแบบรวมกันในชุดหนึ่งของการอธิบายแต่ละช็อตนะครับ ดังนั้นรายละเอียดค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับ เพราะโดยหลักการแล้วการทำ Inverter แบบไม่ต้องใช้หม้อแปลงนั้นก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากอะไร ง่ายๆ เพียงแต่ทำความเข้าใจเพิ่มเติมสักนิดหนึ่ง ท่านก็สามารถทำด้วยตนเองได้นะครับ ครับลำดับต่อไปเราก็เอา MOSFET ที่เราเลือกสรรมาแล้วมาวางเรียงหรือวางเรียกว่าจัดรูปแบบของ location เพื่อจะได้ wiring ในรูปแบบของวงจรนะครับ ข้างบนนั้นก็เป็น MOSFET ประเภทเดียวกันซึ่งเป็นแบบ P-type เป็นเบอร์ ไอ เอ็กซ์ ที พี สิบ พี ห้าสิบ พี นะครับ ซึ่งทนแรงดันที่ ห้าร้อยโวลต์ ดี ซี แล้วก็ทนกระแสได้ตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า แอมป์นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งข้างล่างอีกคู่ล่างที่มองเห็นเดี่ยวๆทั้งปีกซ้ายปีกขวานะครับ นั้นก็คือแบบ N-type ซึ่งเป็นเบอร์ ไอ อาร์ เอฟ เจ็ดสองศูนย์ อ่า เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งทนแรงดันกระแสตรงได้ที่ สี่ร้อย โวลต์ ดี ซี และกระแสที่ สิบถึงสิบสอง แอมป์นะครับ ดังนั้นนำมาใช้ร่วมกันนะครับ P-type สาม MOSFET ข้างบนนะครับ ปีกซ้ายปีกขวา แล้วก็ N-type ที่อยู่ข้างล่าง ปีกซ้ายปีกขวาทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมให้ครบลูปหรือครบวงจรนั่นเองนะครับ ต่อไปจะอธิบายในเรื่องการ wiring อันดับแรกนั้นเราก็มาดูสายสีแดงก่อน สายสีแดงนี้คือสายไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งตั้งใช้ตั้งแต่ สามร้อยสิบ โวลต์ขึ้นไป แต่ไม่เกิน สี่ร้อย โวลต์นะครับ ครับ มาดูสายสีแดงตามลำดับ ซึ่งเป็นสายที่ผมอธิบายก็คือมาจากแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ มาป้อนที่ขาซอสของ MOSFET แบบ P-type ข้างบนคู่บนปีกซ้ายปีกขวานะครับ ดังนั้นเมื่อป้อนที่ขาซอสของ MOSFET ทุกตัวนั้นก็คือเรารวบจำสายเข้าด้วยกันทั้งสาม MOSFET ทั้งปีกซ้ายปีกขวานั่นเองนะครับ แล้วแรงดันไฟฟ้าที่เราป้อนที่ขาซอสของ MOSFET นี่เองนะครับ จะมาออกที่ขา drain ของ P-type ตัวเดียวกันนะครับ ทั้งสามชุดทั้งปีกซ้ายและปีกขวาออกที่ขา drain นะครับ ซึ่งผมทำด้วยสายสี ส้มอ่อนๆนะครับ เกือบจะเป็นสายสีเทาเพื่อไม่ให้มันเป็นสีเดียวกันเมื่อ อาสายจำนวนหลายเส้นขึ้นก็จะไม่ทำให้งงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสายป้อนเข้าที่ขาซอสแล้วออกที่ขา drain ของ P-type แล้วก็มาเข้าขา drain ของแบบ N-type ของ MOSFET ซึ่งเป็นเบอร์ ไอ อาร์ เอฟ เจ็ดสี่ศูนย์ ส่วน P-type นั้น ไอ เอ็กซ์ ที พี สิบ พี ห้าสิบ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งปีกซ้ายและปีกขวา ก็จากขา drain ของ P-type มาเข้าที่ขา drain ของ N-type นะครับ ที่ตรงกลางของ N-type นะครับ ทั้งปีกซ้ายปีกขวานั่นเอง เพราะฉะนั้นที่ N-type ข้างละตัว ปีกซ้ายตัวหนึ่ง ปีกขวาตัวหนึ่งทำหน้าที่รับผิดชอบ P-type ถึงสามตัวนะครับ ดังนั้นแยกเป็นปีกซ้ายปีกขวา เมื่อ เราป้อนสัญญาณพัลเราก็จะแยกพัลแต่ละชุด แต่ละชุดของสัญญาณพัลที่ผลิตมาจาก ซี ดี สี่ศูนย์สี่เจ็ด นะครับคนละคนละขั้วกัน จึงแยกกันคนละชุดกันนั่นเอง เพื่อให้ทำงานสลับกันนะครับ ครับมาดูสายสีเหลืองซึ่งต่อจากขาซอสของ MOSFET แบบ N-type ลงดิน ดังนั้น MOSFET แบบ N-type นี้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมต่อให้ครบวงจรหรือครบ loop ของทางไฟนั่นเองนั้นครับ ก็คือไฟเข้าที่ขาซอสของ P-type ออกที่ขา drain ของ P-type ออกจากขา drain มาเข้าขา drain ของ N-type แล้วก็ออกจากขาซอสของ N-type มาลงดินนั้นครบ loop ทางไฟนะครับ ดังนั้นต่อไปก็จะอธิบายในเรื่องของสาย พัลซึ่งมีสายเป็นแยกเป็นสายสีเขียวกับสายสีฟ้า ซึ่งผลิตมาคนละขั้วกันและสลับกันทำงานนะครับ ดังนั้นจะอธิบายต่อไปนะครับ การที่ผมแยกออกมาเป็นชุดๆอย่างนี้นั้นก็คือเพื่อให้ท่านมองเห็นภาพได้ชัดเจนนั้นก็คือผมทำมาทั้งสามทั้งในแบบสัญลักษณ์ของวงจร แบบของตัว MOSFET จริงๆ และก็แบบของ MOSFET ที่วางบนแผ่นระบายความร้อน และก็ wiring สายโดยใช้สายสีเดียวกันทั้งสามชุดนั่นเองนะครับในช็อตหนึ่งนะครับ ครับต่อไปเรามา wiring สายสัญญาณหรือสายพาลที่ป้อนให้กับขา gate ของ MOSFET ทุกตัวทุกตัวเลยนะครับ มาจากสายสีเขียวก่อนนะครับ ซี ดี สี่ศูนย์สี่เจ็ด หรือว่า ที แอล สี่เก้าสี่ ก็มี การผลิตพัลออกมาสองชุดนั้นชุดหนึ่งที่เรียกว่า คิว หนึ่ง กับ คิว สอง ดังนั้นผมแยกให้เป็นสีเขียวกับสีฟ้า สีเขียวนั้นป้อนให้กับขา gate ของ MOSFET ทุกตัวทางด้านปีกซ้ายนะครับ การที่เราป้อนสัญญาณ oscillator หรือพัลให้กับ MOSFET นั้นก็คือเพื่อให้ จังหวะการทำงานของ MOSFET นะครับสลับกันทำงานนะครับนั้นดังนั้นเราป้อนสายสีเขียวให้ให้กับชุดทางด้านซ้ายมือแล้วก็ส่วนสายสีฟ้าก็เป็น สัญญาณพัลที่ผลิตโดย oscillator ของ ซี ดี สี่ศูนย์สี่เจ็ด อีกชุดหนึ่งนะครับมาป้อนที่ขา gate ของ MOSFET P type และ N type นะครับปีกขวานะครับ ดังนั้นเมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟแรงดันที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์เปิดเบรกเกอร์สวิตช์ วงจรก็จะทำงานมาครบ loop ที่ N type โดยมีขาซอสของ N type ต่อลงดินนั้นก็คือครบวงจรทำให้ระบบนี้ทำงานนะครับ ดังนั้นหลักการทำงานก็แบบง่ายๆนี้เองนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร ซึ่งนำไปต่อยอดได้อย่าง มีประสิทธิภาพดังนั้น วงจรนี้ซึ่งนักชำนาญการหรือผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Inverter นั้นใช้ตัวเดียวกันหลักการเดียวกัน แต่จะแตกต่างกันในเรื่องการ ปรับปรุงระบบไฟที่นำมาป้อนให้กับ Inverter ในชุดนี้นั้นก็คือ P-type และ N-type นั่นเองหลักการบริหารจัดการไฟนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางเทคนิคของผู้ผลิตผู้ออกแบบ อาจจะออกแบบมาในรูปแบบของใช้ทรานส์ฟอร์เมอร์ความถี่สูงผลิตออกมา ให้เป็นกระแสสลับและก็แปลงเป็นกระแสตรงป้อนให้กับ Inverter ชุดนี้ หรืออาจจะมาจาก boost converter โดยใช้ขดลวด ซึ่งอาศัยหลักการเมื่อแรงดันไฟฟ้าไหลผ่านสนามแม่เหล็ก ไหลผ่านขดลวดก็จะเกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ก็จะทำให้เกิดการสะสมพลังงานที่สูง และผลิตออกมาเป็นกระแสไฟที่สูง นั่นก็คือกระแสไฟที่ ขาออกสูงกว่าแรงดันขาเข้า นั่นเองนั่นคือหลักการทางเทคนิคนะครับ ดังนั้นผมจึงอธิบายหลักการทางเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องการจัดการไฟ ซึ่งทำได้สองทางนั่นเองนะครับ ดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อป้อนแรงดันที่สูงขึ้นหรือใกล้เคียงกันที่มาจากแหล่งจ่ายหลายๆที่จากแบตเตอรี่จากแผงโซลาร์เซลล์หรือมาจากการไฟฟ้า ให้อยู่ในแรงดันกระแสตรงที่ใกล้เคียงกัน ก่อนที่จะป้อนให้กับ Inverter ชุดนี้นั่นเองครับ ครับเมื่อมาถึงจุดนี้ท่านก็จะมองเห็น แรงดันกระแสไฟสลับที่ออกจากขา drain ของ P-type นะครับทั้งสองชุดทั้งปีกซ้ายและปีกขวานั้นก็คือ เป็น output ของ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราสายจ้ำระหว่างขา drain ของ P-type กับขา drain ของ N-type ซึ่งเราจ้ำตรงระหว่างขา drain ทั้งสองชุดนี้คือระหว่าง P-type กับ N-type นั่นเองนะครับปีกซ้ายและระหว่าง P-type กับ N-type ที่ขา drain ตรงกลางมาปีกขวา ทั้งปีกซ้ายปีกขวาก็ได้คนละขดข้างละขด เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นสองขดนี้คือแรงดันกระแสสลับที่เรานำไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต้องการใช้ในครัวเรือนของเรานั่นเอง ซึ่งผลิตออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี แล้วนะครับ ดังนั้นมาดูทางสายสีแดงนิดหนึ่งอธิบายเพิ่มเติม ก่อนที่เราจะได้แรงดันเป็นกระแสไฟสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกมานั้น เราก็จะต้องมีแรงดัน ซึ่งได้กล่าวเกี่ยวกับการจัดการเรื่องแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง ป้อนให้กับ Inverter แล้วนั้นก็อธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่ง สมมุติว่าแรงดันนี้มาจากแผงโซลาร์เซลล์หรือมาจาก boost converter ไม่ว่าแบบขดลวด boost converter หรือขดลวดเออหรือ transformer ความถี่สูงก็ตาม ดังนั้นได้แรงดันมาค่าหนึ่งที่มีค่าใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเรามีความมุ่งหมายที่จะให้ทำงานแรงดันไฟฟ้าที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ก่อน แล้วมาใช้แรงดันไฟฟ้าที่มาจากแบตเตอรี่ แล้วก็ตามด้วยแรงดันไฟฟ้าที่มาจาก กระแสไฟสลับนั้นคือใช้ร่วมกับการไฟฟ้า หรือเรียกว่าไฮบริดนั่นเอง อันไหนก่อนอันไหนหลังนั้นเราสามารถจัดระดับแรงดันไฟฟ้าได้ ดังนั้นแรงดันไฟฟ้าสายสีแดงนี้เมื่อเปิดเบรกเกอร์สวิตช์แรงดันไฟฟ้าก็จะมาเข้าที่ขาเดรขาซอสของ MOSFET แบบ P-type นะครับที่อธิบายมาแล้ว แล้วก็ออกมาทาง N-type ทั้งสามชุดนะครับ ทั้งปีกซ้ายปีกขวา แล้วก็มาเข้าขา drain ของ N-type แล้วก็มาต่อลงดินครบ loop ลงดินที่ขาซอสของ N-type และจ้ำสายตรงกลางระหว่างขา drain P-type และ N-type มาเป็นขดลวด เอ ซี กระแสไฟสลับทั้งปีกซ้ายปีกขวานั่นเอง ดังนั้นขณะนี้เราได้ไฟกระแสไฟสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี แล้วนะครับ ต่อไป อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนั้นก็คือสายสีเขียวพาร์ก่อนที่ Inverter ชุดนี้จะทำงานได้นั้นจะต้องมีสัญญาณพาร์สายสีเขียวผลิตมาจาก ซี ดี สี่ศูนย์สี่เจ็ด สายสีเขียวชุดหนึ่งขั้วหนึ่งแล้วก็สายสีฟ้าขั้วหนึ่งป้อนให้กับ MOSFET แต่ละข้างพร้อมกันทั้งสามชุดอ่าทั้งสาม MOSFET คู่บนและคู่ล่าง ก็คือพูดง่ายๆ เราป้อนสัญญาณพัลทั้งสายสีเขียวและสายสีฟ้าสลับกันทำงาน ทั้งปีกซ้ายปีกขวา พร้อมกันในปีกซ้ายพร้อมกัน ปีกขวาพร้อมกัน ซึ่งสลับกันทำงานด้วยความเร็วสูงจนเราแยกไม่ออกว่ามันทำงานสลับกันนะครับ นี่คือหลักการนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราเอาสัญญาณเพาหรือว่า ซี ดี สี่ศูนย์สี่เจ็ด หรืออาจจะใช้ ที แอล สี่เก้าสี่ หรือเอาแบบอื่น ที่ผลิตได้เป็นรูป sine wave pure sine wave อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่เทคนิคของท่านที่จะเอามาปรับปรุงเพิ่มเติมให้เป็นรูปแบบที่สวยงาม ซึ่งทำให้สัญญาณ เอ ซี ที่ออกมานั้นเป็น pure sine wave ที่สวยงามนั่นเอง ดังนั้นการนำออสซิลเลเตอร์ที่ผลิตสัญญาณเพามาป้อนให้กับขา gate ของ MOSFET P-type และ N-type ในชุดนี้ใน Inverter ชุดนี้นั้นนะครับ ผมแนะนำให้ใช้บอร์ดสำเร็จรูปนะครับ บอร์ดสำเร็จรูปนั้นก็จะต้องมีแรงดันกระแสตรงมาป้อนให้มาเป็นไฟเลี้ยงให้กับบอร์ด อันนี้ที่มองเห็นอยู่นี้ก็ ซี ดี สี่ศูนย์สี่เจ็ด จะต้องมีไฟ สิบสอง โวลต์มาเลี้ยงป้อนให้กับคู่ล่างนะครับ คู่กลางก็ยังเป็นสาย ground กระเคลือบ ground ร่วมนะครับ แล้วก็ส่วนคู่บน คิว หนึ่ง คิว สอง นั้นก็ตัวผลิต สัญญาณพัลให้กับ MOSFET ซีกซ้ายและก็ซีกขวาทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นนี่คือเราครบทุกอย่างแล้ว แล้วก็ทางด้านขวาล่างขวานั้นก็คือแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งสามารถต่อเข้าไปโดยตรงได้ นั้นก็คือถ้าท่านมีแผงโซลาร์เซลล์เป็นจำนวนมากพอที่จะผลิตแรงดันตั้งแต่ สามร้อย โวลต์ขึ้นไปนะครับ ไม่เกิน สี่ร้อย โวลต์ ดี ซี ป้อนให้กับ อ่า Inverter ชุดนี้ได้เลยนะครับ วิธีการนั้นเมื่อท่านต่อหรือทำ หรือประกอบชุดได้สมบูรณ์แบบแล้วก็จะต้องมีการตกแต่ง มีเบรกเกอร์สวิตช์มีฟิวส์มีหมุดต่อสายไฟกระแสไฟตรงที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์มาจากแบตเตอรี่หรือมาจาก กระแสไฟสลับและแปลงเป็นกระแสไฟตรงป้อนให้กับ Inverter ชุดนี้ และในส่วนของ อาสัญญาณแรงดันไฟที่เลี้ยง บอร์ด ผลิตพาลหรือ ซี ดี สี่ศูนย์สี่เจ็ด นั้น สิบสอง โวลต์นั้นก็พยายามผลิต ไฟออกมาเป็น สิบสอง โวลต์ ท่านหามาเองก็แล้วกัน ดังนั้น Inverter ชุดนี้ก็ครบสมบูรณ์แบบนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เมื่อท่านมีอุปกรณ์ครบถ้วนนั้นก็คือ ชุด MOSFET P-Type สาม ตัว ปีกซ้ายปีกขวารวมเป็น หก ตัว แล้วก็ N-Type ข้างล่างเป็นสะพานต่อให้ครบ loop ครบวงจรนั่นเองนะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์และการบริหารจัดการไฟกระแสตรงก่อนที่จะป้อนให้กับ Inverter ชุดนี้นั้นขึ้นอยู่กับเทคนิคของท่าน ซึ่งผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับรูปแบบของการ boost แรงดันไฟฟ้าโดยผ่าน boost converter กับ boost แรงดันไฟฟ้าโดยผ่าน transformer ความถี่สูง ซึ่งผมได้แสดงหลักการและวิธีการได้ ได้ครบถ้วนหมดแล้ว ดังนั้นเทคนิคต่อไปท่านก็นำมาประยุกต์ใช้เพื่อทำกระแสไฟ ตรงให้สูงขึ้น พร้อมที่จะป้อนให้ให้กับ Inverter ชุดนี้นั่นเอง ดังนั้น Inverter ชุดนี้หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่าน ซึ่งนำ Inverter ที่ออกไปแล้วขนาด หนึ่งพัน วัตต์ มาขยายเป็น สามพัน วัตต์ ตามที่เพื่อนๆเรียกร้องนั่นเองนะครับ ซึ่งหลักการแล้วไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่ท่านต้องทำความเข้าใจเพิ่มมาอีกนิดหนึ่ง ท่านก็สามารถเพิ่มพูนความรู้องค์ความรู้ที่นำไปปรับปรุงแก้ไของค์ความรู้ของท่าน ดังนั้นหลักการสำคัญคือคือความความปลอดภัยต้องมาก่อน เพราะฉะนั้นเพื่อนถามว่านี่คือแรง Inverter แบบ High Volt ใช่ไหม ก็ผมก็ยังไม่การันตีแบบ High Volt หรือเปล่า แต่เป็น Inverter ที่ไม่ต้องใช้ transformer หรือหม้อแปลงนั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องใช้แรงดันไฟฟ้าที่กระแสสูง ถ้าจะเรียกว่า High Volt ก็ไม่ผิดนะครับ ดังนั้นคลิปนี้จะยาวเกินไป ผมขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีเลยครับ